สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพบพ้อในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน นึ่งปลาครับพี่น้อง
ปลาหยังก็
นึ่งปลานิล
ไง
ใหญ่เกือบสองกิโลพู้นล่ะนะครับพี่น้องกินกับ แจ่วนะครับแจ่วพริกสดครับเป็นแจ่วแมงดานะครับพี่น้องตำใส่อ่ามื้อนี้ผักก็เป็นนึ่งเป็นนึ่งเบิดล่ะพี่น้องบ่แม่นลวกนะครับขออภัย ดอกแคนะครับดอกแคแดงหรือดอกแคม่วงนั่นล่ะนะครับพี่น้องมีเอ่อบักเขือนะครับมะเขือมะเขือมีผักบุ้งนาบ้านเรานี่เอง แล้วก็มีกะหล่ำแค่นี้ล่ะพี่น้องมาบ่มีหม้องอั่นใส่อันนี้ครับมันเต็มครับพี่น้องเอาเอาไว้ข้างนอกก็แล้วกันเนาะ มันจั่งบ่ได้ยื้อไปทางหน้านะครับผม ว่าสิใส่นี่มันหั้งมีผักหลายครับหอมหอมพี่น้องพู้นน่ะ ผักอีตู่นี่รูดกินเลยก็ได้เดะนี่ อื้อเนื้อเน้นเน้น โอ้ร้อนร้อน แต่กี้ตามักมักพี่น้อง ปลานิลต้มปลานิลซุมื้อนี้เฒ่ามาบ่ค่อยอยากหยัง
มักกินมักหาพุ่นเลยเนาะปลานิลตัวใหญ่จังซี้ถือด่างมานี่เว้ย
อื้อหือ แซ่บพี่น้อง แจ่ว คุ้ยเอาเลยครับ บ่เห็นขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อื้อ ลืมเอาช้อนมาบัดนี้พี่น้อง แจ่วตัวนี้มันจ้ำบ่ได้เนาะ ต้องคุ้ย
โอ้โห เฮ็ดขนาด <laughs>
อืม พี่น้อง บ่ถนัด บรรยากาศ ดีดี ลม แต่เช้า ลมแต่เช้าเลยพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ ดีแรง อากาศบ่ร้อน เนื้อปลานิลคือหวานดีแท้ มันสดบ่ฮึ
มันสด อันนี้มันสดอืมสดสดเนาะแซ่บหลายตัว
หวานดีดีไหม
เนื้อมันหลายมันอ้วน <laughs>
อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม สุดยอด มันเนื้อหลายนำเนาะ ตัวบักใหญ่ อืม
คนเดียวคือบ่ตีเลยวะ <laughs> เบิ่งเพิ่งเบิ่งเนาะบางอันนี้ก็เบิ่ง ทำได้
ดอกแค ออกรสชาติ ขมๆนิดนึง พอดีแซ่บ อืม กะหล่ำเอามานึ่ง หวาน อืม ยี่อยู่นี่เอา
แน่
อืมอืม
แน่
อืม
เลือกสมมุติตามขากล้องจักลบอยู่แล้วเนาะแน่ไปบ่ฮอดไป บ่แม่นสิว่าได้เนาะ บางนั่นก็เก้อบางนี่ก็ถอยอยู่นี่
น้ำน้ำ
<laughs> บ่ทันมาพุ่นน่ะอยู่ฟาก
มาบ่ได้แล้ว
<laughs> ใครอยู่บ่ต่ำนะถึงมุมนั้นโอ้ยเบียดขาแท้ไป <laughs> บ่เบียดเลย <laughs> มีเบียดเลขเนาะ <laughs> อืม อืม
จ้องบ่แม่นหยังเดะถ้าค้างใส่เขาเดะหั้น
อืมท่อนตัว อืม
คันเขามา
อืมบ่มาแล้วนะมันรู้จักแล้วหัวไป หัวมึงอีกมันตัวตัว <laughs>
ห่าลางคนก็มักส่วนนั้นท้องมันเดะพี่น้อง แต่ว่าผมบ่มัก
บ่ได้บอก บ่ได้บอกแม่มึงให้มันเอา ใส่มาให้นำ
ไส้อันใด
ใส่ปลานิล
โอ้ เพิ่นคั่วให้พร้อมติ
เขาคั่วได้เออเขาคั่วให้พร้อม คั่วแทนพร้อมบ่แล้วแต่เราสิบอกมัน บอกคั่วบอกแพมันเฮ็ดเบิดนั่นล่ะ นางยกขัวมันกับยุ่น ใส่ปลานิลเขาขายต่างหากเด้ออันไอ้ที่พอไปสั่งซื้อแต่แม่ยัง เทื่อละยี่สิบบาท เอามา
ก็แซ่บเดะล่ะ
ถ้วยบักใหญ่พู้นแหล้วมันเก็บไว้ให้สั่นมันมันก็เก็บไว้เก็บไว้
แต่กี้ต้มปลานิลแล้วก็ อั่น คั่วผัดไส้เนาะ
อืมนั่นล่ะอืม
ขี้มันนั่นนะ
ดีแน่ ปลานิลใส่ปลานิลน่ะ แซ่บคือหยังมัน บ่ขมเดะล่ะมันก็รู้จักเอาหม้องเอาออกแล้วเขาก็เอาบีมันออก ยาม หมดหน้าหน้าแล้งมันจั่งค่อยดีเขาส่งโรงเรียนเทื่อละสี่ตัวห้าตัวแปะซุมื้อ มันก็กินดี หน้าแล้งมันสิกินดีแล้วเนาะ อืมเสียงเคียงเขาเฮ็ดหยัง
เพิ่นอยู่ทุ่งนาบ่
จั่งว่า <laughs> ว่าวัดบ้านหนองช้างคือบ่ทันมีงานนี่
อืม ปลาแดกตอนก็มีเดะพี่น้อง อืม อันปลาแดกอัน <coughs> โน่งๆแหละพี่น้องนี่ อื้อหือ บรรยากาศดี
ลูกเขาอั่น
สีกปลาแดกจักคำก่อนพี่น้อง
เคียงตัดหญ้าไปบ่ข้างก็คือไม่ร้าน ถึงฝนตกก็บ่ให้มันตัด
มันสูงคักแล้วมันพอตัดอีก
มันสูงคักแล้ว ยาวคักแล้วพุ่นแล้วมันตัดหน่อยๆนึง ตัดแต่นี่กับเลาะทางย่างไป หาคอกเป็ดถึงเท่านั้น <laughs> มันก็เศร้าฝนก็ ตกบ่เศร้าก็เที่ยวหวานแต่คุณมาก ตั้งหัวมันฝนเศร้าพุ่นแล้ว สิเศร้าอยู่ดอกมันมันว่าฮอดวันที่ยี่สิบหก สิแม่นบ่ ยี่สิบหกมันสิก่อขึ้นใหม่บ่
เขาบ่ทันประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวเที่ยเดะเนาะ
บ่เดือนตุลา เบิดพุ่นแล้ว
ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ พบพ้อกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ